นอกจากคาฟก้าจะเป็นคู่หูของเรโน่แล้วคาฟก้านั้นยังเป็นเป้าหมายและเป็นฮีโร่เพียงหนึ่งเดียวของเรโน่อีกด้วย สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับสรุปไคจูมังงะตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่งครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับเรโน่นี่คืออย่างตึงครับผมปล่อยพลังปะทุออกมาเป็นสายฟ้าสีดำเปรี้ยปลาเปรี้ยปลานะครับผมยังกระใช้ฮาคิราชันกันทีเดียวเชียวนะเรโน่บอกครับว่าเขาเนี่ยอยากจะเป็นแบบนี้มาตลอดครับอยากจะเป็นพวกพ้องอยากจะต่อสู้เคียงข้างกับรุ่นพี่ได้อย่างเท่าเทียมครับและในที่สุดครับเรโน่เนี่ยก็ได้มายืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับรุ่นพี่คาฟก้าสักทีหนึ่งครับเรโน่ตั้งใจครับว่าเขาเนี่ยจะต้องปราบไคจูในพื้นที่แห่งนี้ให้หมดครับเพื่อที่จะแสดงพลังให้คาฟก้าเห็นครับเพื่อให้รุ่นพี่คาฟก้านั้นไว้วางใจต่อเรโน่รุ่นพี่คาฟก้าเนี่ยจะได้ฝากสนามรบนี้ให้กับเรโน่จัดการได้อย่างสบายใจครับคาฟก้าเนี่ยจะได้ไปทำหน้าที่อื่นได้อย่างเต็มที่ได้อย่างหมดห่วงนั่นเองนะเรโน่บอกเลยครับว่าอย่างตึงนะครับผมทางด้านไคจูชั้นสูงเนี่ยครับมีการโจมตีใส่เรโน่ครับแต่เรโน่ก็สร้างเกราะขึ้นมากำบังการโจมตีของไคจูได้ครับผมมันเก่งกันเกินไปแล้วนะ <laughs> และเรโน่ครับก็ทำการกระโดดขึ้นไปแล้วก็อ้อมไปที่ด้านหลังแล้วก็ทำการแช่แข็งไคจูชั้นสูงแบบหล่อเท่โชว์เราไปอีกทีหนึ่งครับในขณะนี้เองครับมีการย้อนอดีตของเรโน่ให้เราได้เห็นด้วยครับเรโน่เคยมีความเชื่อครับว่าฮีโร่เนี่ยมันไม่มีอยู่จริงครับและแนวคิดนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรโน่คิดกันมาตลอดทั้งชีวิตเลยล่ะครับเรโน่เคยมีประสบการณ์ที่เลวร้ายครับในตอนที่พ่อแม่แล้วก็พี่ชายเขาต้องจากไปเพราะภัยพิบัติจากไคจูเนี่ยมันไม่เคยมีใครที่จะมาช่วยเหลือเขาเลยนะโรงเรียนของเขาก็เคยโดนเผาราบเป็นหน้ากองครับคุณยายของเขานั้นต้องเสียใจร้องห่มร้องไห้ทุกคืนความเศร้าโศกเสียใจความทุกข์ที่เรโน่เคยได้รับครับมันไม่เคยที่จะมีฮีโร่ปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อเยียวยาความทุกข์ของเรโน่เลยล่ะครับแต่แล้วครับผมวันหนึ่งครับในวันที่เรโน่เนี่ยกำลังจะพลาดท่าให้กับไคจูครับก็มีคาฟก้าเนี่ยครับผมเสี่ยงชีวิตมาช่วยเหลือเรโน่ครับเรโน่รู้สึกเลยครับว่าวันนั้นนี่แหละเป็นครั้งแรกเลยครับที่เรโน่เนี่ยได้พบเจอกับฮีโร่ตัวจริงครับผมโอ้คาฟก้านี่คืออย่างเท่นะ การช่วยเหลือเรโน่ในวันนั้นของคาฟก้าครับเรียกได้ว่าตราตรึงในจิตใจของเรโน่เป็นอย่างยิ่งเลยล่ะครับและตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเรโน่ก็มองคาฟก้าเนี่ยเป็นเป้าหมายของเรโน่มาตลอดครับและตลอดเวลาที่ผ่านมาครับผมไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งครับตัวคาฟก้าเนี่ยก็ช่วยเหลือเรโน่เสมอมาครับและพอถึงตอนนี้ณเวลานี้ครับเรโน่เองที่พัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วมีความแข็งแกร่งมีความสามารถมากพอครับเขาตั้งใจไว้เลยครับว่าคราวนี้แหละถึงตาตัวเรโน่แล้วครับที่จะเป็นฝ่ายช่วยเหลือรุ่นพี่คาฟก้าบ้างแล้วครับคาฟก้ากำลังจะโดนไคจูโจมตีจากด้านหลังครับแต่ตัวเรโน่ก็ทำการแช่แข็งไคจูที่อยู่ด้านหลังเพื่อทำการปกป้องคาฟก้าครับเป็นการ combo กันของคู่หูครับเรโน่แช่แข็งศัตรู คาบก้าก็ทำการต่อยแล้วก็ทำลายศัตรูไปครับเลโน่นั้นจะไม่ยอมปล่อยให้รุ่นพี่คาบก้าต้องต่อสู้อย่างเดียวดายอีกเป็นอันขาดแล้วล่ะครับเส้นทางใดที่รุ่นพี่คาบก้าจะไปตัวเลโน่นั้นก็จะเป็นคนฟาดฟันแล้วก็เปิดทางให้กับรุ่นพี่คาบก้าเองครับพลังของเลโน่นั้นสุดยอดมากครับแช่แข็งไคจูชั้นสูงตัวแล้วตัวเล่าครับสามารถที่จะโค่นล้มไคจูชั้นสูงได้อย่างสบายๆครับเลโน่กำลังจะกำจัดศัตรูอีกตัวหนึ่งที่อยู่เบื้องหน้าครับแต่แล้วครับผมก็มีเหตุการณ์เซอร์ไพรส์ครับเพราะมันมีไคจูตัวอื่นเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาจากด้านบนแล้วก็เล่นงานเลโน่ครับมันไปแอบอยู่บนท้องฟ้าได้ยังไงก็ไม่รู้ครับผมแล้วก็โจมตีใส่เลโน่อย่างจังๆไปด้วยครับทางด้านคาบก้าก็บอกกับเลโน่นะครับว่าคาบก้าเนี่ยจะต้องไปแล้วนะฝากที่เหลือด้วยนะคาบก้ามึงไม่สนใจรุ่นน้องเลยเหรอ แต่ต้องบอกว่าไม่สนใจไม่เป็นไรครับเพราะเรโน่นั้นแข็งแกร่งพอที่จะปกป้องตัวเองได้ครับถึงแม้ว่าจะโดนโจมตีในจังหวะที่ไม่ทันตั้งตัวครับเรโน่ก็สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้แก้ไขสถานการณ์ได้ครับเพราะกลับกลายว่าเรโน่เนี่ยสามารถที่จะแช่แข็งไคจูแล้วก็เล่นงานไคจูตัวนั้นได้อยู่ดีครับเรโน่ก็ตอบรับคาฟก้านะครับว่าโอเคนะครับผมรุ่นพี่คาฟก้าอยากจะไปลุยที่อื่นก็ไปเลยครับเดี๋ยวตรงนี้เรโน่จัดการเองครับคาฟก้ามุ่งหน้าไปด้านหน้าอย่างเต็มที่ได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องหันมาครับเพราะการที่คาฟก้าทำแบบนี้สามารถที่จะมุ่งหน้าไปข้างหน้าโดยที่ไม่เหลียวหลังกลับมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นรางวัลเป็นเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเรโน่แล้วนั่นเองครับแล้วก็เป็นการจบตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่งแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อสามถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ